Say hi วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะที่มาทำงานวันนี้ก็มีการซ้อม ก็แอบได้ยิน ได้ยินไหมคะได้ยินไหม ได้ยินป่ะ เขายังเขายังอัดเพลงกันอยู่เลยค่ะ เขายังอัดเพลง ก็เนี่ยแหละค่ะ วันๆของ พวกเรา บี เอ็น เค มีแต่ซ้อมซ้อมและซ้อมสวยปะภาพลักษณ์สวยปะมีแต่ซ้อมซ้อมและสวยนะคะ นั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เลิกซ้อมเรียบร้อยเป็นเวลากี่โมงแล้วนะ
สามทุ่ม
ตีสอง สามทุ่ม Say hello เพื่อนเพื่อน say hello ไอเหรอ ตัวตามธรรมเนียมและปกติก็จะเป็นแบบเอ่อเป็นแถว
เป็นแถว
เป็นแถวออกพร้อมกันรอออกพร้อมกัน
โอ้ยฉันคือหัวแถวตามแม่มานะคะเด็กๆ
ตามแม่ตามแม่ค่ะแม่
ออกออกได้ยังคะเนี่ยออกได้แล้ว
ไปเลยไปเลย
อะไรอ่ะพี่จะลองคันไหนคันไหน
โอ้ โหเออนิดนึงนิดนึง
ความวุ่นวายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มันมืด
บ๊ายบาย บ๊ายบาย เราคือเคยเขาทิ้งเราจริงๆกับพี่แก้ว
เขาจริงอุ้ยทำไมมันสว่างอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันเป็นโกโปร
อ๋อว้าเอ้ยเราไปสองคน
รอเพื่อนเลย เพื่อนเร็วออกมาหน่อยออกมาหน่อย
กูกูกู
ใช่งั้น
เราเห็นไหมเนี่ยไฟมืด
อุ้ยอุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เขาล่ากันอ๋อเรานี่ลกนะลกไปก่อนเลยนะ
อ๋อ ลอกแล้วลอกแล้ว งั้นขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ขอไปฝากความมืดก่อน
ขอไปฝากความมืด
วันนี้
เจลโลตอนนี้ก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มานี่เนโกะ <laughs> เห็นไหมอ่ะแป๊บนึงขออุ้มหน่อยหนึ่งสองสาม อีเนโกะตั้งใจหน่อย สวัสดีค่ะเนโกะค่ะ โอ้ อ้วนมากอุ๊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 เนโกะก็เป็นแมวเพศเมียทำมันแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังร้องร้องไห้หิวข้าวเออเออปล่อยแล้วปล่อยแล้วปล่อยปล่อยแล้วก็ได้ได้ได้จ้าได้จ้า ก็วันนี้ถึงบ้านแล้วนะคะเพิ่งซ้อมเสร็จเพิ่งถึงบ้านเลยก็เลยกะว่าวันนี้จะทำเทียนหอมพอกรุบกริบแต่จะไม่บอกสูตรนะคะไม่งั้นเดี๋ยวเอ่อไม่ได้ทำขายกันพอดี <laughs> ก็ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการทำเทียนหอมสวยๆงามๆเชิญจ้า มา ฮัลโหล ก็ตอนนี้นะคะ อยู่ในขั้นตอนการทำเทียน <laughs> คือเนื่องจากว่าเอาง่ายๆคือออนอ่ะเป็นคนชอบอะไรที่มันเกี่ยวกับความหอมมากๆอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นแบบ room diffuser เป็นน้ำหอม เป็นอะไรที่มันแบบชอบเอาง่ายๆชอบความหอมนั่นเองนะคะ ซึ่ง จริงๆแล้วหนูอ่ะก็คือเก็บน้ำหอมเยอะมากๆเลยค่ะแบบ เยอะจริงๆมีมากกว่า ยี่สิบ ขวดแน่นอน เดี๋ยววันหลังจะมาเปิดกรุน้ำหอมทั้งหมดที่หนูมีนะคะ ไม่ว่าจะซื้ออ่าต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ตามนะคะ ก็เอาง่ายๆคือตอนเนี้ยมามาอินกับเทียนหอมมากๆก็เลยแบบศึกษาแล้วก็ก่อนหน้านั้นคือหนูอ่ะมีเรียนทำน้ำหอมมาแล้ว ก็เลยเอามาประยุกต์ด้านแบบด้านกลิ่นในการที่เราจะคิดค้นกลิ่นหรือว่าอ่าในการปรุงกลิ่นใหม่ขึ้นมาตามที่เราต้องการนั่นเองนะคะ เอาจริงเทียนหอมทำง่ายแต่ก็ไม่ง่าย มันเหมือนจะง่ายนะแต่มันยากนะคะทุกคนคืออุณหภูมิที่พอเหมาะที่พอควรอะไรอย่างเงี้ย ก็ตอนนี้กำลังต้มน้ำนะคะ คือที่จริงมีหม้อที่แบบทำเทียน มาแล้วระดับหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้เทียนก็คือเอาไปต้มใหม่ เอาหม้อไปต้มใหม่มันก็เทียนที่อยู่ตรงก้นหม้อมันก็จะละลายนะคะ รวมทั้งช้อนด้วยก็เลยแบบ ทุกอย่างเป็นเทียนหมดนะคะ ก็ วันนี้จะใช้เทียนประมาณนี่ ที่จริงคือมันขีดห้าร้อยกรัมก็จริงแต่พอมันละลายออกมาค่ะ มันจะลดไปครึ่งหนึ่งก็ประมาณสองร้อยห้าสิบกรัมนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือแบบก็คือเอาหม้อไปอุ่นก่อนละกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยทำก็ระหว่างนั้นก็จะติดไส้เทียนนะคะ วันเนี้ย ที่ลองใส่เทียนหนูหมดก็เลยเอาไอ้นี่มาเป็นอันนี้เป็นอันนี้นี่ก็ประมาณแบบสี่ออนซ์ ปะไม่ถึงว่าจะประมาณก็แบบใส่แก้วก็วันนี้จะมาปรุงกลิ่น เป็นกลิ่นที่หนูชอบนะคะ <laughs> กลิ่นข้าวหอมมะลิ กลิ่นข้าวหอมมะลิกับดอกลีลาวดีนะคะ ก็เราจะมาผสมกันเนื่องจากว่าความเข้มข้นของกลิ่นอ่ะก็คือกลิ่นมันจะมีมวลหนักมวลเบาด้วยแหละคือกลิ่นของลีลาวดีและข้าวหอมมะลิอ่ะมันจะมีความใกล้เคียงกันมันเลยแบบผสมกันได้ แต่ก็แค่จะต้องมานั่งคาดคะเน คือทุกอย่างมันคือการทดลองค่ะ คือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าข้าวหอมมะลิกับลีลาวดีผสมกันแล้วกลิ่นมันจะเป็นยังไงเหมือนกันค่ะนี่หนูก็ไม่รู้แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะได้ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นที่มันใกล้เคียงกันแล้วมันกลิ่นมันเป็นแบบดูเป็น oriental อ่ะ ก็เลยคิดว่ามันน่าจะได้แล้วก็ลองเป็นกลิ่นใหม่ดู อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าหนูชอบมันกลิ่นแบบ กลิ่นเหมือนเหมือนเวลาเราเข้าสปาค่ะแบบกลิ่นข้าวหอมมะลิกลิ่นดอกลีลาวดีอะไรเงี้ยเออคือกลิ่นมันนวลๆคือมันนัวกันเข้าได้ใช้คำว่านัวไม่ได้ตำส้มตำอะไรพวกนี้ <laughs> ก็คือมันกลิ่นมันนัวมากๆก็เลยคิดว่ามัน น่าจะเข้ากันได้แน่นอน ซึ่งก็แอบดมมาเมื่อกี้ก็ เดี๋ยวจะใส่ไส้เทียนนะคะ ใส่ไส้เทียนอย่างนี้ ก็คือมันยังไม่มีไส้เทียนใช่ปะเราจะใส่ไส้เทียนเข้าไปก็เดี๋ยวกะว่าอันนี้จะใส่สักแบบสอง candle wick ใช่ แต่ก็ยังแบบไม่ได้เป็นสิ่งที่ต้องการมากขนาดนั้น คือหนูอยากได้ไส้เทียนที่มันเป็นฝ้ายอ่าเพื่อการกระจายกลิ่นที่มากขึ้นอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็จะต้องเอาไส้เทียนไปชุบ เขาเรียกว่า soy wax นั่นเองค่ะ ก็คือหนูเลือก soy wax มาเพื่อที่จะได้ทำเป็นแบบ เอามานวดได้ นวดผิว เป็นพาราฟินมือ something อะไรประมาณนี้ แล้วยิ่งใส่อโรมาเข้าไปก็คือเป็นแบบ คือมันไม่ใช่หัวน้ำหอมอะค่ะ มันเป็นอโรมา blah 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 อ่ะงงกันหรือเปล่า งงกันหรือเปล่า <laughs> เทียนก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ความร้อนอุณหภูมิที่พอเหมาะก็เดี๋ยวเราจะตุ๋น ตุ๋น <laughs> ใช้คำว่าตุ๋น จะตุ๋นที่ตุ๋นระหว่างที่ตุ๋นเทียนก็จะแปะสติกเกอร์ลงไปนะคะ เป็นปึ๊กปึ๊กเป็น candle wick ไปโอ้ เอาง่ายๆคือถ้าเกิดอยากใช้เทียนใหม่ก็กลับมาตุ๋นใหม่นะคะ กลับมาต้มใหม่ เนี่ยก็เทไปให้หมดเลยนะคะ เทไป ก็คือเทไปให้หมดนั่นเอง ที่จริงเดี๋ยวหม้อเนี่ยมันจะละลายตอนที่เราใส่เทียน พอเราละลายเสร็จใช่ปะเราความร้อนอ่ะมันจะทำให้เทียนเนี่ย ละลายไปเหมือนกัน ก็เดี๋ยวจะเอาเป็นไฟสักไฟกลางแล้วกันนะเพื่อแบบ ตุ๋นนานๆหน่อย อันนี้ที่จริงคือเป็นแบบที่ drop ใช่ไหมก็คือมันแบบ เนี่ยดูเทียนดิ เทียนมันเกาะตรงนี้อยู่ก็เลยต้องแบบ เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเอาถ้วยออกแล้วก็ จุ่มไอ้นี้ลงไปใหม่นะคะ ที่จริงเทียนอะอย่างที่บอกมันทำไม่ยากแต่ไม่ง่ายไม่ง่ายความยากคือของกลิ่น ซึ่งหนูเป็นพวกแบบ ชอบคิดกลิ่นเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็เลยฝึกตอนนี้ที่จริงมีกลิ่นที่ใช้ได้แล้วประมาณสองกลิ่น แต่จะไม่บอกหรอกว่าเป็นกลิ่นอะไรรอติดตามนะคะ ใช่แต่หนูคิดประมาณแบบสักสามสี่กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยว ไปคิดเพิ่มมาก่อน เป็นแบบประมาณอายุน้อยร้อยล้านค่ะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พัชนันด้วยนะคะ ว่าจะรอดไหม แต่คิดว่ารอดแหละ ช่วงนี้ก็ พอหยุดอยู่บ้านก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรมาก แต่ก็ทำนะ เอ๊ะ งง ก็คือแบบหนูคิดว่าถ้ามองในแง่ดีเลยนะ ก็ยังแบบได้ทำสิ่งที่ไม่เคยทำ อย่างเรียนออนไลน์ แต่จริงเรียนออนไลน์มัน หนูไม่ชอบเท่าไหร่นะ <laughs> แล้วก็แบบแอบเสียดายแบบหลายๆคนเหมือนกันที่เรียนออนไลน์อย่างเงี้ย หรือว่าแอบเสียดายวันนี้ก็นั่งคุยกับเพื่อนเหมือนกันว่าน้องๆปีหนึ่งที่จะต้องเข้ามหาลัยแบบมีรับน้องรับน้องใช่ปะแต่คือตอนนี้คือไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นออนไลน์แทนมันเหมือนแบบเสียเวลาในช่วงโควิดไปประมาณแบบปีสองปีเลยอะรู้สึกว่าเสียเวลาชีวิตวัยรุ่นไป แต่ <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ก็ ก็พยายามทำอะไรที่ไม่ฟุ้งซ่านอยู่ ก็เนี่ย แปะ candle wick ลงไปแล้วก็ แต่ที่จริงคือมันมีทั้งฝ้าย อันนี้เป็น cotton นะคะ ก็จะมีการกระจายกลิ่นที่ดีเหมือนกัน แต่เดี๋ยว ถ้าเป็นฝ้ายก็จะดีกว่า มันจะเป็น ถ้าเป็นฝ้ายมันจะถักๆหน่อยค่ะ มันก็แล้วแต่สูตรของแต่ละร้าน ก็เดี๋ยวลองดู หนูไม่อยากบอกสูตรเยอะ เพราะเดี๋ยวมีคนทำตาม <laughs> หลอกเล่นที่จริงมันก็มีเยอะแยะเลยค่ะทุกคนคะลองหาข้อมูลกันได้ช่วงนี้หนูที่หนูติดเทียนหอมมากๆเพราะว่าหนูนอนไม่หลับด้วยแล้วก็เอ่อพอดีอยู่บ้านนานๆแล้วมันแบบ มันไม่มีความสุนทรีในชีวิตนี่เอาสิไม่มีความสุนทรีใช่ป่ะก็เลยต้องแบบหาอะไรที่มันสุนทรีกับชีวิตค่ะ ก็พยายามทำนู่นทำนี่เรียนนู่นเรียนนี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยศึกษาเยอะมากๆทั้งหลายคนทั้งหลายแบรนด์ เรียนออนไลน์แต่ว่าเอาจริงๆก็ มีพี่ที่รู้จักเขาก็บอกว่าเอาจริงไม่ต้องเรียนออนไลน์ก็ได้แต่แต่ถ้าเกิดเรียนก็ไม่มีปัญหาแต่หนูก็เรียนไปแล้วนะ <laughs> ก็ถามว่าช่วยเยอะไหมก็ไม่ได้ช่วยเยอะมากเท่าไหร่แต่ก็เออก็พอเข้าใจแบบตอนนี้ก็สบายดีทุกคนสบายดีกันไหมคะ หนูจะพูดไปเรื่อยๆนะแบตกำลังจะหมดเหมือนกันตอนนี้เหลือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เอาไว้สักเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยอัดไหมอัดพรุ่งนี้ แต่คลิปนี้น่าจะยาวอยู่นะ น่าจะใช้ได้ไหมนะ อันนี้คืองงละสิคุยกับคนดูหรือคุยกับคนทำ พามพาม งั้นเดี๋ยว ข้ามขั้นตอนไปตอนต้มแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะแบบเก็บอินเสิร์ตให้นะคะ ตอนนี้เทียนหอมของเราก็ละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นปะจากห้าร้อยกรัมเมื่อกี้คือมันไม่ใช่ห้าร้อยกรัมแบบ อ่าแบบน้ำหนักนะคะแต่เป็นแบบ <laughs> เขาเรียกว่า อ่า ดูเหมือนจะห้าร้อยกรัมนะคะแต่ตอนนี้คือน่าจะเหลือสักสองร้อยอันนี้น่าจะถ้วยหนึ่งพอดีแบบถ้วยใหญ่ในการแบบเป็นเทียนหอมนะคะก็ดู นี่ก็ละลายที่เรียบร้อยแล้วนะคะเทียนที่ติดตาม ช้อนอะไรก็ละลายเหมือนกัน ก็เอาให้อุณหภูมิได้ที่นะคะก็เดี๋ยวจะใส่กลิ่นลงไป นะจ๊ะ อันยองเซโย
หนูว่าอันนี้ หรือเปล่าที่เราใช้กันปกติ ต้องลองดูในคู่มือ
แล้วอันเนี้ยอ่านเป็นคลิปสุดท้ายแล้วจ้ะ ก็ตอนนี้กำลังรอจะซ้อมเพื่องานใหญ่ในวัน ไม่บอกหรอกเพราะว่าไม่รู้คลิปออกเมื่อไหร่ นั่นแหละค่ะก็เดี๋ยวจะอำลา ไปเพียงเท่านี้พร้อมกับแบต หกเปอร์เซ็นต์ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูอยู่นะคะซึ่งมันอาจจะงงๆหน่อยเนาะอาจตั้งสามวัน แต่สามวันนี้คือฟุตเทจไม่รู้ว่าจะจะมีใช้หรือเปล่านะ ก็ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะทุกคนบ๊ายบาย Thank you อ๋อกินข้าวให้อร่อยนะบ้านเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว